พอโตขึ้นหนูก็ยังกลัวเหมือนเดิมตอนเด็กนี่แหละแต่แต่สิ่งที่ทำให้เราต้องทำมันคือความรับผิดชอบอย่างที่บอกไปแล้วก็ความรับผิดชอบเนี้ยมันทำให้หนูอะต้องเอาความกลัวเก็บไว้ ความกลัวในวัยยี่สิบและรู้สึกว่ามันเป็นมาตลอดตั้งแต่แบบเรายังเด็กคือความกลัวการเปลี่ยนแปลงแล้วก็กลัวความจากการจากลา แบบมันคือการจากลาจากครอบครัวความสัมพันธ์เพื่อนคนรักหรือทุกอย่างเรารู้สึกว่าแบบแม้กระทั่งสัตว์เรายังรู้สึกว่าเรากลัวว่าวันหนึ่งจะไม่มีเขาเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันเลยเป็นแบบฟิล์มเป็นคนที่กลัวการที่แบบ
อืม
ยังไม่เกิดขึ้นแล้วรู้สึกกังวลกับมันแบบแล้วฟิล์มก็จะพยายามคิดถึงการรับมือ ว่าถ้าเราไม่มีสิ่งนี้เราไม่มีพ่อไม่มีแม่ขึ้นมาในวัยวัยหนึ่ง
อืม
เราแบบจะอยู่ได้ไหมจะอยู่ยังไง
จะคิดว่าเราจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเขาอะ มัน คิดว่าทำได้ปะถ้าในวันวันหนึ่งที่มันไม่มีจริงๆอะ
ฟิล์มคิดว่าพอพอมันโตขึ้นอะตอนแรกๆเรารู้สึกว่าเราเราอยู่ไม่ได้เรารับไม่ได้ในตอนวัยยังเด็กอยู่แต่พอแบบฟิล์มรู้สึกว่าเหมือนเราได้ทำนู่นทำนี่มากขึ้นก็รู้สึกว่า
อืม
คิดว่าทุกคนมันต้องรับมือกับความจากลาการจากลาให้ได้แบบอยู่ที่ว่าเราจะไปต่อหรือจะเข้าใจกับการที่เรารู้สึก
อืม
เศร้าอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยคิดว่าแบบ ตัวเองจะรับมือความการจากลาได้ในในสักวันหนึ่งที่เราเผชิญกับเรื่องนั้น
ทุกอืม อืม คือทุกๆอย่างก็ต้องใช้เวลา
จริงๆเวลาใช่
อืมเคยมีใครมามีปัญหากับสิ่งสิ่งนี้ไหมหรือเคยมีใครบอกไหม
ถ้ามีคนบอกก็จะมีแบบแฟนเราแล้วก็มีพ่อที่จะรู้สึกว่าทำไมเราถึงต้องกลัวสิ่งนี้
อืม
แต่แบบ หนูก็จะรู้สึกว่าโอเคเรายอมรับว่าเราเป็นคนขี้กลัวจริงๆแต่ว่าในความขี้กลัวเนี้ยเราก็ยังเป็นคนที่ยอมทำสิ่งนั้น
อืม อืม
แบบเราไม่ได้แบบรู้สึกว่ากลัวอ่ะกลัวการเริ่มใหม่กลัวการอย่างอย่างตอนที่จะเริ่มเปลี่ยนสายที่แบบเราเรียนเราเรียนอีกสายนึงมาแต่เราทำงานสายตรงข้ามกันเราก็กลัวว่าแบบถ้าเราเลือกอีกทางนึงเราไม่เลือกทางเนี้ย
อืม
แบบเราไม่รู้เลยว่าแบบสิ่งไหนมันจะเกิดขึ้นฟิล์มก็เลยรู้สึกว่ากลัวการเริ่มต้นใหม่เหมือนกันแต่ว่าฟิล์มก็ไม่เลือกที่จะฟิล์มก็ยังเลือกที่จะทำมัน
อืม
เออถึงถึงเราจะกลัวแต่ก็ยังเลือกที่จะทำมัน
เพราะคิดว่ามันน่าจะมีผลลัพธ์อะไรสักอย่างให้เราได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ตอนไป work กลัวกลัวการ ไปคนเดียวแล้วก็กลัวการพูดภาษาอังกฤษมากแต่ว่าการเลือกไป work ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หนูกำจัดความกลัวได้ไปแบบเสี้ยวหนึ่งเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะสื่อสารกับคนไม่ค่อยได้
อืม อืม
แบบเราเป็นคนแบบไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเงี้ยกับแบบกับคนที่เป็นแบบต่างชาติก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคงั้นไป work แล้วพอแบบไป work แล้วตอนแรกตัดสินใจจะไปกับเพื่อนสองคน
อืม
แล้วแบบสุดท้ายเพื่อนก็แบบไม่ผ่านก็เลยต้องไปคนเดียวก็เลยแบบตอนนั้นก็ชั่งใจว่าเราจะไปจริงไหม
อืม
แบบเราจะไปคนเดียวเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็แบบไปแล้วก็ แบบเหมือนพอเราไปถึงตรงนั้นเราเราสามารถแบบเหมือนปลดล็อกความกลัวได้
อืม
ไปชั่วขณะเพราะว่าทุกอย่างคือเราต้องทำคนเดียวแล้วเราก็ต้องเผชิญหน้ากับการพูดภาษาอังกฤษ
อืม
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบตัดความกลัวไปได้ในช่วงหนึ่งมากๆตอนนั้น
แล้วมันให้อะไรกับน้องฟิล์มปะพอกลับไทยมา
โอ้ให้หลายอย่างมากให้ให้แบบเราจัดการตัวเองได้
อืม
จัดการความรู้สึกอารมณ์ความกลัวเรากลัวได้นะแต่เราต้องเก็บความกลัวนั้นนะเอาไว้ข้างหลังแล้วก็ต
อืม้
องทำมัน
อืม
ใช่ ต้องทำมันไม่ว่าจะยังไงก็ คือแบบพอเราไปอยู่ตรงนั้นความรับผิดชอบมันใหญ่กว่าความกลัวมันก็เลยต้องแบบ
อืม
ทำ
ข้อดีของความกลัวคืออะไร
ข้อดีของความกลัวคือ ทำให้ฟิล์มรู้สึกว่า protect ตัวเองได้ในบางเรื่อง
อืม
เออแบบ protect ตัวเองได้ในแบบกลัวการแบบอย่างอะกลัวแบบอย่างเราใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมเรากลัวแบบว่าเรากลัวมอเตอร์ไซค์จะล้มในสักวันหนึ่ง
อืม อืม
มันก็เป็นข้อดีของการ protect ตัวเองว่าเออฉันจะไม่เกิดอุบัติเหตุในสักวันเออ
ก็คือน้องฟิล์มพกหมวกกันน็อกมาออฟฟิศทุกวัน
ใช่ <laughs> ใช่
เพื่อเพื่อนั่งวิน
เพื่อนั่งวิด
ถ้าให้น้องฟิล์มใส่หมวกกันน็อกให้กับความรู้สึกของน้องฟิล์มอะน้องฟิล์มจะเลือกใส่ให้กับความรู้สึกไหน
อ๋อความรู้สึก ไหนกลัวการเลิกลา
อืม
กับแฟน
อืมตอนนี้
ใช่ใช่แต่ว่าก็คือเรามีการแบบฟิล์มชอบคิดสิ่งเนี้ยอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าถ้าสมมติ แบบเราเลิกกันเราจะทำยังไงต่อมีอะไรต่อแบบ เราจะเริ่มยังไงเราจะจัดการความรู้สึกตัวเองยังไงอะไรเงี้ยก็จะพยายามแบบคิดถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาแบบ protect ตัวเองเอาไว้เพื่อวันหนึ่งแบบเรารู้แหละว่าสุดท้ายแล้วเราจะเสียใจมากๆแต่เราก็ยังรู้สึกว่ายังอยากเผื่อว่าวันหนึ่งมันมันคำว่าตลอดไปมันไม่มีจริง
อืม อืมถ้าแบบว่าให้เลือกแบบ ไม่กลัวได้อะ จะเลือกไม่กลัวเลยปะ ไม่ไม่เรื่องอะไรก็ตาม
ไม่ ไม่จะเลือกกลัว
ทำไมอะ
พอรู้สึกว่า หนูไม่ชอบความไม่แน่นอนอ่ะหนูไม่ชอบความที่แบบ
คือแกก็จะกลัวเอาไว้ก่อนเลย
เอากลัวไว้ก่อนกลัวการกลัวมันเหมือนการเผื่อใจให้หนู
อืม
มันเหมือนการคิดช้อยอื่นอะให้ว่าแบบ โอเคถ้าฉันอะอย่างแบบถ้าฉันไม่ได้สิ่งนี้อะ เอออย่างน้อยกูก็ทำใจไว้แล้วว่ามันจะไม่ได้สิ่งเนี้ย
อืม
เออมันก็จะรู้สึกว่าไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บขนาดนั้น
อืมเราก็ยังมีฐานแบบว่าฉันคิดเผื่อไว้แล้ว
ใช่ ใช่ เอาไว้เป็น หมวกกันน็อกให้ตัวเองอีกทีหนึ่ง
เออเลิศน้องฟิล์มคิดว่าความกลัวมันเป็นแบบส่วน มันเป็นส่วนเติมเต็มในการเติบโตของน้องฟิล์มไหม
เป็นเป็นส่วนอย่างมากหนูรู้สึกว่าแบบพอโตขึ้นหนูก็ยังกลัวเหมือนเดิมตอนเด็กนี่แหละแต่แต่สิ่งที่ทำให้เราต้องทำมันคือความรับผิดชอบอย่างที่บอกไปแล้วก็ความรับผิดชอบเนี้ยมันทำให้หนูอะต้องเอาความกลัวเก็บไว้
อืม
ก่อนคือแบบอย่างแบบเวลาเราจะทำงานหรือเราจะไปพูดกับคนหรือแบบตอนที่แบบจะต้องเดินไปแบบสื่อสารกับคนหนูรู้สึกกลัวเกรงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำเพราะว่า มันมันหนีไม่ได้เพราะมันคือหน้าที่ของแบบคนที่โตขึ้น
เหมือนเหมือนตอนนี้
ใช่ เหมือนตอนนี้ที่หนูอยู่หน้ากล้องนะคะทุกคน